อ่าสวัสดีครับนักเรียนอ่าพบกับ วิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับในระดับชั้นป .สี่ นะครับอ่าตอนนี้ อ่าในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้ เรียนเกี่ยวกับวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็ความหมายของการพิมพ์ภาพนะครับ อ่าในสัปดาห์นี้นะครับก็ใน ชั่วโมงที่สองนะครับของวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับวันนี้เราก็จะ มาเรียนในเรื่อง การพิมพ์ภาพด้วยวัสดุธรรมชาตินะครับ ในการ พิมพ์ภาพในวันนี้นะครับก็จะใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่า วัสดุธรรมชาติที่เราจะใช้ในการพิมพ์นั้น มีอะไรกันบ้างนะครับ การพิมพ์ภาพด้วยวัสดุจากธรรมชาตินะครับวัสดุจากธรรมชาตินะครับ ก็คือวัสดุที่เราหาได้นะครับตามธรรมชาตินะครับอย่างเช่นใบไม้กิ่งไม้เปลือกไม้นะครับก้อนหินเปลือกหอยนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ วัสดุในธรรมชาตินะครับเราสามารถที่จะนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์สำหรับ พิมพ์ภาพได้นะครับเราก็จะพิมพ์ลงไปบนกระดาษนะครับ อันนี้ก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ อันนี้ก็คือ ภาพพิมพ์ที่ใช้วัสดุธรรมชาตินะครับมีใบไม้นะครับมี ก้นของเขาเรียกว่าผักนะครับ เป็นกะหล่ำ ก็มาพิมพ์เป็นดอกไม้และใบไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นการพิมพ์ด้วยใบไม้นะครับสังเกตว่าใบไม้ก็จะ เลือกที่เป็น ลักษณะ ไม้ที่มีลวดลายที่ชัดเจนนะครับทาสีให้ทั่ว นะครับแล้วก็พิมพ์แล้วเราก็ยกขึ้นมามันก็จะเป็นร่องรอย ของนะครับลวดลาย ของใบไม้นั่นเองนะครับ และ สุดท้ายนี่ก็เป็นการพิมพ์จากดอกไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่ครูกุ๊กได้ นำมาให้นักเรียนดูเป็น ตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เราก็จะเตรียมนะครับแม่พิมพ์สำหรับ พิมพ์ภาพนะครับเป็นแม่พิมพ์จากธรรมชาตินะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับนักเรียนก็ต้องมีก้านกล้วยนะครับ ก้านกล้วยก็คือนะเราก็จะนำ ไปตัด ใบกล้วยมานะครับแล้วเราก็ลิดใบออกนะครับเหลือแต่ ตัวก้านนะครับอ่านี่ครับตัวก้านก็จะตัดเป็นท่อนๆนะครับตัดเฉียงแล้วก็ตัดตรงนะครับ ก็ทำเป็นท่อนนี้สำหรับ นะเป็นวัดแม่พิมพ์สำหรับพิมพ์ภาพนะครับ ต่อไปอย่างที่สองนะครับก็มีใบไม้นะครับ ใบไม้ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับมีทั้งใบหยักใบโค้งใบ มนนะครับใบเหมือนพัดนะครับ แต่ครูกุ๊กก็จะให้นักเรียนใช้ใบแบบนี้นะครับ ใบที่เป็นเป็น รูปร่างโค้งแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปก็คือก้านของใบบอนนะครับอ่าใบบอนก็คือเนี่ยครับลักษณะ ใบก็จะเป็นอ่ารูปทรง รูปร่างสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีตรงเนี้ยให้ ตัดก้านมันมานะครับแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆนะครับเพื่อใช้ในการ พิมพ์พิมพ์ภาพในวันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น แม่พิมพ์จากธรรมชาตินะครับนักเรียนก็หามานะครับ สามอย่างนะครับสำหรับพิมพ์ภาพในวันนี้ อ่า เมื่อเรามีแม่พิมพ์แล้วนะครับเราก็ต้องมี อุปกรณ์นะครับสร้างสีสันนะครับอ่าอย่างที่หนึ่งเราก็จะ ใช้สีโปสเตอร์นะครับนักเรียนก็เลือกสีโปสเตอร์มาหนึ่งยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น จิตรกรน้อย หรือว่า เป็น ตรา ซากุระก็ได้นะครับ เรียนก็ ซื้อมานะครับ ตามแต่นักเรียน จะมีทุนทรัพย์นะครับมี เขาเรียกว่า เงินซื้อนะครับก็ เลือกซื้อที่ ตัวเองชอบนะครับ ถ้าครูกุ๊กแนะนำนะครับก็จะให้ใช้เป็น สีตาซากุระนะครับแต่ถ้าใคร ไม่ค่อยมีสตางค์นะครับก็ใช้ของจิตรกรน้อยก็ได้นะครับ ต่อไปก็เป็น อุปกรณ์สำหรับระบายและตกแต่งนะครับ ก็คือพู่กันนั่นเอง พู่กันนะครับเราก็จะ เลือกมาสองเบอร์นะครับเบอร์ น่าจะเป็นเบอร์หกนะครับเบอร์หกเนี่ยเป็นพู่กันที่เอาไว้ทาพื้นที่ใหญ่ๆนะครับส่วนเบอร์หนึ่งนะครับหนึ่งเบอร์ เราจะไว้สำหรับตัดเส้นตกแต่งนะครับแล้วก็ ทำเป็น เส้นเล็กๆนะครับ ลวดลายต่างๆได้นะครับ เอาไว้สำหรับตกแต่งด้วย ต่อไปนะครับก็จะเป็น อุปกรณ์สำหรับใส่สีแล้วก็ผสมสีนะครับ คืออะไร อ่าถูกต้องนะครับเป็นจานสีนะ อ่าจานสีนักเรียนก็ เลือกเอานะครับอ่าก็จะมีแบบเล็กนะครับ ก็ใส่สีได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนนะถ้าเป็นอันใหญ่เนี่ยก็จะมี ช่องสำหรับใส่สีและผสมสี อย่างเพียงพอนะครับนักเรียนก็เลือกมานะครับมันอาจจะมีหลายๆแบบนะครับนักเรียนก็ไปเลือก จานสีที่เหมาะกับตนเองและก็ชิ้นงานนะครับ ต่อไปก็เป็น อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดนะครับ ในเรื่องของพู่กัน เราก็จะใช้ ล้างพู่กันนะครับ ก็เป็นกระป๋องนะครับ นี่ก็เป็นแก้วนะสำหรับ ล้างพู่กันนะครับ ก็จะเป็นแก้วที่นักเรียนไม่ใช้แล้วนะครับ แก้วน้ำพลาสติก หรือว่าจะเป็นขวดพลาสติกเอามาตัดก็สามารถทำเป็น แก้วล้างพู่กันได้นะครับ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นเขาเรียกว่ากระป๋องนะครับ เป็นพลาสติกสามารถยุบหดยืดได้นะครับอันนี้ก็มีขายที่ห้างสรรพสินค้านะครับ อ่านี้ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับล้างพู่กันนะครับ และอุปกรณ์สำหรับเช็ดพู่กันนะครับ เราก็จะใช้ ผ้านะครับสำหรับเช็ดทำความสะอาดพู่กัน นักเรียนก็ไป เลือกผ้าที่บ้านนักเรียนนะครับ ก็จะเป็น ผ้าที่ไม่ใช้แล้วเป็นเสื้อผ้าเก่านะครับ ก็ เราก็นำมาใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับเช็ดพู่กันนะครับ เวลา เราล้าง สีแล้วก็ เอาพู่กันมาเช็ดให้แห้งนะครับ เพื่อใช้งานใน ครั้งต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับ การ ทำงานในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะให้นักเรียนดูนะครับ การพิมพ์ภาพเป็นแมลงปอนะครับ โดยใช้วัสดุธรรมชาตินะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับนักเรียนก็ดู แล้วก็หามาให้ครบนะครับนี่ก็คือภาพที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ก็ใช้กระดาษวาดเขียนนะครับ เป็นพื้นรองรับนะครับ นี่ก็เป็นก้านกล้วยนะครับ อันนี้เป็น ก้าน ก้านของบัว ก้านบอนครับนี่ก็เป็นทำเป็นลำตัว นะครับ ส่วนก้านกล้วยเนี่ย เราก็จะ พิมพ์ นะเป็น ดอกไม้ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนก้านของใบบอนนะครับ หรือก้านผักตบก็ได้นะครับ เราก็จะ ใช้ในการ พิมพ์เป็นส่วนหัวนะครับของ แมลงปอนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำนะครับก่อนอื่น เราก็วางตำแหน่งนะครับ มาร์กจุด พอคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จุ่มสีนะครับ กด ด้วยเขาเรียกว่า เป็นก้านบอนนะครับ จุดลงไป ทำเป็นหัวก่อนนะครับ ขนาดใหญ่อันนี้เป็น ขนาดเล็กลงมานะครับ นักเรียนก็ ทาสีนะครับ แล้วก็กดลงไป บนพื้นกระดาษนะครับ ถ้ามันไม่ติดนะครับ เราก็สามารถทาเพิ่มได้นะครับ นักเรียนก็ผสมน้ำไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็ให้มันข้นๆพิมพ์ลงไป อันนี้ก็เปลี่ยนสีใหม่นะครับ ก็ใช้ ก้านที่เล็กลงนะครับเห็นไหมขนาด ของ แม่พิมพ์ก็จะต้อง มีการลดหลั่นนะครับ เพื่อจะได้เป็น รูปที่สมบูรณ์อันนี้พู่กันมาตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำปีกนะครับ เราก็จะใช้ใบไม้นะครับนักเรียนอาจจะ นำมาตัดเป็นโค้งๆก็ได้นะครับ แล้วเราก็ มาทาสี นักเรียนอาจจะใช้ ไม้จับไว้นะครับ ทาเสร็จแล้วนักเรียนก็นำมานะครับพิมพ์ ใช้นิ้วกดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็กดลงไป รูดให้แบบ แน่นนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาก็จะกลายเป็น ปีกผีเสื้อนะครับอ่านี้ก็พิมพ์ตัวต่อไป ยกขึ้นมา ทานะครับให้ทั่ว ผสมสีก็ได้นะครับ เข้มอ่อนนะครับ กดลงไปนะครับให้ ทั่วนะครับแล้วยกขึ้นมา อ่าทีนี้แมลงปอเสร็จแล้วเราก็ใช้พู่กันเล็กนะครับ ตกแต่งนะครับอ่าที่ครูบอกว่าใช้พู่กันเบอร์เล็กในการตกแต่งตัดเส้นนะครับเติมลูกตา เติมขานะครับ ส่วนที่มันเล็กๆนะเติมหนวด ขีดนะครับ ใช้การแบบ จุ่มแล้วก็ขีดตวัด ให้เร็วๆนะครับ มันก็จะเป็นเส้นเล็กนะครับ ต่อไปก็จะมาทำเป็น ก้านดอกไม้นะครับมาเราก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กนะครับ ขีดขีด นะครับ ขีดในแนวเส้นโค้งนะครับ ให้มันเหมือนกับหญ้า กำลังโดน ลมพัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำก้านกล้วยนะครับ จุ่มสีเหลืองนะครับ ก้านกล้วยนี้ก็จะใช้อันเล็กนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยเราก็จุ่มสีแดงนิดนึงเพื่อให้เป็นขีบของดอกไม้นะครับ ตอนนี้เราก็จะ ทำในส่วนของใบนะครับ ใช้สีเขียวนะครับ ผสมเหลืองนิดๆก็ให้เป็นเขียวไล่ไล่เป็นเฉดอ่อนนะครับ เข้มไปหาอ่อน ก็พิมพ์ไป นะครับซ้ายซ้ายกับขวานะครับ ให้เป็นระเบียบ อันนี้เป็นส่วนของ ใบไม้นะครับ นักเรียนอาจจะ ผสมสีเป็นสีต่างๆได้นะครับ ก็เราก็เรียนมาแล้วในเรื่องของการฝึกผสมสีนะครับ มาตอนนี้เราก็ใช้พู่กันเล็กมาตกแต่งก้านนะครับ ให้มันเชื่อมต่อกับตัวดอก ขีดเส้นนะครับเส้นเล็กๆตวัด ซ้ายขวานะครับ อ่าแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับอ่าอันนี้เราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็จะได้ ภาพพิมพ์ที่มาจากธรรมชาตินะครับ เป็นไงไหมครับสวยไหมครับ อ่านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การพิมพ์ภาพนะครับด้วยวัสดุจากธรรมชาตินะครับ ก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับอ่านักเรียนก็ สร้างงานนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแนวทางในการพิมพ์ภาพนะครับนักเรียนอาจจะคิดดัดแปลงนะครับอาจจะ เป็นผีเสื้อก็ได้นะครับเป็นมาเป็นผึ้งก็ได้นะครับ นักเรียนก็คิดแล้วก็ใช้วัสดุที่ครูกุ๊กได้ สอนไปนะครับ นำมาสร้างเป็นผลงาน ในเรื่องของการพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินะครับ ใน สำหรับในชั่วโมงนี้นะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับในวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับของชั้นป สี่ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการพิมพ์ภาพนะครับแต่ว่า เราก็จะพิมพ์ในเรื่องของการพิมพ์ด้วยวัสดุสังเคราะห์นะครับ วัสดุสังเคราะห์ก็เป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับอันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับมาพิมพ์จากคัตเติ้ลบัด พิมพ์จากลูกโป่งแล้วก็พิมพ์จากกระดาษที่ตัดเป็นริ้วๆนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับเนี่ยเราก็จะ มาพิมพ์ในเรื่องของวัสดุสังเคราะห์นะครับ ในหลังจากนี้นะครับให้นักเรียนที่เรียนออนไลน์นะครับ เริ่มทำงาน เตรียมหาวัสดุและอุปกรณ์นะครับ ให้ให้พร้อมแล้วก็พิมพ์ภาพมา ครับเขียนชื่อนะครับ นามสกุล ด้านล่างของกระดาษนะครับตีกรอบ หนึ่งนิ้วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เขียนหัวข้อ มาให้เรียบร้อยนะครับเหมือนกับงานชิ้นที่หนึ่งนะครับในเรื่องของ Mind Mapping นะครับ อ่าครับสำหรับ ในชั่วโมงนี้นะครับในเรื่องของการพิมพ์ภาพด้วยวัสดุธรรมชาตินะครับก็ นักเรียนก็ไปสร้างงานให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งงานนะครับใครที่เรียนออนไลน์นะครับให้พิให้ถ่ายรูปนะครับผลงาน แล้วก็นักเรียนก็ถือผลงานถ่ายรูปหนึ่งชิ้นนะครับยิ้มด้วยแล้วก็ถ่ายผลงานที่ เป็นงานอย่างเดียวนะครับอีกหนึ่งรูปนักเรียนก็ ส่งมาทางไลน์กลุ่มนะครับ ส่วนนักเรียนที่ เรียนออนไซต์นะครับนักเรียนก็ทำงานนะครับ จากที่บ้านนะครับแล้วก็มาส่งคุณครูนะครับใน วันศุกร์นะครับหรือว่าจะมาส่งในชั่วโมงก็ได้นะครับ ครูก็จะให้คะแนน อ่านะครับสำหรับในชั่วโมงนี้ก็ขอตัว ลากันไปก่อนนะครับและพบกันใหม่กับวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะครับในเรื่องของการพิมพ์ภาพด้วยวัสดุสังเคราะห์นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ คราวหน้าครับ บ๊ายบาย